เปิด7ดาราสาวสวมชุดไทยสวยสง่าเข้ารับพระราชทานน้ำสังข์ ถือว่าได้รับเกียรติสูงสุดของชีวิตเพื่อเสริมสิริมงคลแก่คู่บ่าวสาวมาในชุดไทยรับพรก่อนเข้าพิธีบอกเลยว่าแต่ละคนนั้นสวยงามออร่าจับจะมีใครกันบ้างเราไปรับชมกันได้เลยจ้า อันดับที่ 7 มะปรางวิราการ เปิดกันที่เจ้าสาวแสนสวยควงสามีสารวัตรชรเข้ารับพระราชทานน้ำสังข์เพื่อเสริมความเป็นสิริมงคลมาในชุดไทยศิวไลใช้ผ้าไหมถักทั้งผืนโดยตัวเสื้อและกระโปรงมีลวดลายของดอกพิกุลสีสเวตและดอกลอยฟ้าบาทห่มสบายสีหวานลายประจำยามกลมดอกลอนออกแบบมาอย่างประณีตบอกเลยว่าสวยงามสง่ามากเลยจริงๆอันดับที่ 6 หยาดหยาดทิพย์งดงามในชุดไทยศิวไลแบบประยุกต์เข้ารับพระราชทานน้ำสังข์มาในดีเทลเรียบหรูแขนยาวห่มสบายปักลวดลายโทนสีงาช้างถูกออกแบบจากช่างยอดฝีมือแห่งห้องเสื้อฟินาเล่บอกเลยว่าสง่างามจนละสายตาไม่ได้เลยจริงๆอันดับที่ 5 มิวนิษฐาเข้ารับพระราชทานน้ำสังข์มาในชุดไทยถึง 2 ชุดโดยชุดแรกมาในชุดไทยศิวไลใช้ผ้าไหมยกทองสีงาช้างห่มสบายและนุ่งจีบหน้านางด้วยผ้าไหมสีชมพูอ่อนเสริมลุคสวยหวานให้ดูสง่างามยิ่งขึ้นและชุดที่ 2 ได้รับเกียรติเข้ารับพระราชทานน้ำสังข์จากสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญามาในชุดเรียบหรูสีเหลืองทองอร่ามเห็นแล้วออร่าจับกันเลยทีเดียวอันดับที่ 4 ซีริต้าเจนเซ่นเข้ารับพระราชทานน้ำสังข์มาในชุดไทยบรมพิมานถูกออกแบบจากห้องเสื้อวนัทกุตูทำมาจากผ้าไหมยกดิ้นทองสีขาวดอกบัวหลวงจังถักทอทั้งผืนแบบพิเศษการันตีด้วยตาสัญลักษณ์นกยุงทองพระราชทานโดดเด่นด้วยสีขาวบริสุทธิ์บวกกับความสวยหวานของสาวซีริต้าพูดได้คำเดียวเลยว่างดงามมากเลยทีเดียวอันดับที่ 3 อุ้มลักขณาสวมชุดไทยบรมพิมานประยุกต์เข้ารับพระราชทานน้ำสังข์โดยเป็นผลงานการออกแบบจากห้องเสื้อฟิเนเล่เน้นโทนสีชมพูอ่อนงานปักสุดประณีตบวกกับการแต่งหน้าที่ดูสวยเจิดจรัสเปลี่ยนจากสาวแซ่บกลายเป็นสาวหวานไปเลยละจ้า อันดับที่ 2 ใบเตยอาสยามนักร้องสาวลูกทุ่งเข้ารับพระราชทานน้ำสังข์ในชุดไทยสีงาช้างศิวาลัยแบบประยุกต์ตัวเสื้อถูกออกแบบให้แขนจับจีบดูอ่อนหวานเป็นงานปักสุดประณีตระดมทีมช่างกว่า 30 ยอดฝีมือปักด้วยคริสตัลเพชรแบบสวารอฟสกี้ป้องอ้อยและมุกลูกปัดขนาดเล็กแบบละเอียดทั้งตัวโดยเป็นผลงานการออกแบบจากห้องเสื้อฟินาเล่บอกเลยว่าสวยสง่าสะกดทุกสายตา อันดับที่ 1 ก้อยรัชวินเข้ารับพระราชทานน้ำสังข์เพื่อเสริมสิริมงคลให้แก่คู่ชีวิตสวยสง่ามาในชุดไทยบรมพิมานสีเทาเงินสุดหรูเป็นผลงานการออกแบบจากห้องเสื้อวานัทกูตูและตัวเจ้าสาวลายผ้าถูกออกแบบให้เป็นลายเฉพาะใช้ชื่อลายว่ารัชวินตามชื่อจริงของเจ้าสาวแถมชุดนี้ยังสามารถกลายเป็นชุดไทยศิวไลสุดงดงามได้อีกหนึ่งลุคโดยการเพิ่มสบายที่ปักลวดลายสุดประณีตวิจิตรบรรจงเข้ากับตัวเจ้าสาวได้เป็นอย่างดี